มา มา
ไปเลย เออ ถอยมา โอ้ ขี้หญ้าอยู่ติ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับ
เรียงแถวกันเอา เรียงแถวกันเอา
เอา
ยับโต๊ะตีกันเลยตัว เรียงแถว
โอ้ย FC บ่ทันตื่นบ่ครับ หนาวนี่ หนาวนี่บ่ทันพากันตื่นบ่ครับนี่ ไป
เอา
มาเลย
เอาไว้
เอ็ม เอา เอ็ม
อ่ะ แม่
หมาเด้อพี่เลิศรัก หมา หมา ลูกหมา
โอ้ย
น้อง โอ้ย หมา
มาแล้วพ่อมา
โอ้ย พี่น้อง
เบิ่งนะครับ หัวบานนะครับ
มาน้ำเขา มาผู้เดียว
นั่นเลยเนาะเนี่ย
โอ้ย ตายลิต
ยับตรง
ถือนี่นะ
เรียงแถวกันได้ ฮะ ทางไหน
ถืออันนี้นะ
เรียงแถวกันนี่ละ สร้างมันหลาย
ไป ไป ไป
อ้ายแน่ละ ไป
ต่างหมู่เถอะ
ไป โอ้ย อ้ายก็มาแบบใด ตั้งผ้าห่มตั้ง
เออ จับ จับ จับ
แม่ FC นะคะ
จับโทรศัพท์ไปเลย เอามึงจะเข้า สร้างมันหลาย
เนี่ยบอกมาไกลๆ ก่อนนะ เนี่ยบอกมาพี่ เออ พี่มายืนนำหมู่เพิ่นพี่แม่
คนดูแค่หนึ่งคนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เลิศรักมาใส่บาตรนะคะ ในงานวันเกิดของแม่ FC นะคะ
ดาว สาธุ ไป พี่บัวใส่ก่อนมานี่ ไป คิว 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 คิว
แกกี่อย่างดอกไป
มุนอีปุยปันห้ำเด้อค่ะนี่ มุนอีปุยปันห้ำเด้อค่ะนี่ พี่บัวก็มาใส่บาตรเด้อค่ะนี่
พ่อคือพ่อใส่ให้แล้ว พ่อใส่สังฆทานแล้ว พ่อก็เอาปัจจัยให้แล้ว เป็นโตไปเลยแหม เออ
โอ้ย เอาไม้สั่น เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน
ถอดเกิบนะแม่ ถอดเกิบนะแม่
โอ้ย ไป เอา เอา จับเอา ไป ดาวกับห่วงไปกินอยู่บัดนี้ เอาลูกเอา
น้องดาวใส่บาตรก่อนเด้อค่ะนี่
ส่งมาให้ครับ ครับ ดาว ครับ
คนละอันเหลืออีกสองอันกับข้าวกับน้ำค่ะ ให้แม่ใส่ก็ได้นะ
จ้า <laughs> เอาเลิศรักจับเอาลูก จับ จับใส่บาตรเลย เลิศรักใส่เลย เลยก็ได้ เลิศรักใส่ก่อนเลยก็ได้ลูก ใส่ก่อน
บัดนี้ผู้ใดล่ะสิถืออันสังฆลีวัด
โอ้ <laughs> แม่ขายก็ว่าบ่ถือกับหลวงพ่อมันก็ถือไปเองอะ
อีหยังก็
สั่ง
เด็กวัด
เด็กวัด ผู้ใดสิเป็นเด็กวัด เดี๋ยวส่งไปนำก้นก็ได้ดอกค่ะ
ปีใหม่เช็คมึง ปีใหม่พอเช็คมึง
ถอยลูก ถอย ถอย ให้พี่บัวใส่ก่อน ให้พี่บัวใส่ก่อน ปล่อยพี่บัวปล่อย
เอาคุณ เก็บเป็น เก็บ เก็บ
อุ้มบุญใส่เด้อค่ะ
สูง สูง สูง
เหลือสองค่ะ
จ้าแล้ว จ้าแล้ว จ้าแขน เก็บ เก็บ เก็บ
เหลือสองค่ะ บ่แม่นตัวนั้นแล้วค่ะ นั่นแหละ เหลือสองอันติดกันนั่นแหละ คนใส่น้ำก็ได้ แม่สี
แม่สีอยู่ไส แต่ว่าแม่สีสิมาใส่ แม่สีมาแล้วนะ แม่สีมาแล้ว แม่สีใส่เองก็ได้
แม่สีมาใส่นี่
จ้ะ
เก็บ เก็บ
เด้อค่ะนี่ เดี๋ยวแม่ก็สิไปใส่บาตรเด้อค่ะนี่ สิให้พี่อ้นเป็นคนไล่ต่อเด้อค่ะนี่
เก็บ
อันเด้อค่ะ อ่ะ พี่อ้น พี่อ้น เอาแม่สิไปใส่บาตรลูก ไล่ต่อเลยลูก
เก็บ
อยู่นำหมู่บ่เป็นหยังดอก
อาจารย์สวย อาจารย์สวย
ไปแม่ ไปทางใดดอก
มา
ปีใหม่ก็รักแม่ตลอด
มาวันนี้เรื่องปีใหม่ไปตั้งหลักไหม เห็นไหม ปีใหม่ไปตั้งหลักไหม
เอา เอา
เดี๋ยวให้เอาไปส่งเนี่ยมันจะค่อยเอาไป
แม่ อนุโมทนาบุญ สาธุครับผม
ได้กินลูก ได้กิน
โอ้ย
เอา เอ๊ะ
ข้าวเดียวมาได้พี่น้องเอ้ย แล่นตัวขอดคอย
เพราะว่าคือเห็นเจ้าอันตั้งหลักแต่ดุนแล้วคือยังบ่มาฮอดเลย
เรื่องขึ้น
อากาศเย็นมากครับผม กี่องศาครับผม วันนี้ 16 องศาครับ อากาศเย็นมากครับ
ต่ำกว่านี้
พาเด็กๆ มาใส่บาตรแต่เช้าเลยครับผมวันนี้
ต่างคนจะบ่อาบน้ำ
ทั้งสองครับ ซักแห้งเอา
ซักแห้ง
ที่ได้ก็มูปลาแป้งบ่ออก <laughs> มนต์ลง
บ้านมึง บ้านมึงนั่งเขาตีหนาวคักคนเนาะ
เออ ดูพี่บัวบานครับ มีผ้าขนหนู
หนาวก็หนาวโพดเลย อ๋อ ผมมา
โอ้ย เอ้า เอาลูกเฮา
ถอย เอา มวยมือยายจับ โอ้โห หนาวจังเลย
เอานางรับพรเด็กน้อย
เอาลง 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 เออ เอานิ่ง เอา เอา เอานิ่ง เอา เออ รักน่ารัก เอา
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะ ถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง
เอาว่ะ เอาว่ะ
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ได้แล้ว
สาธุ ครับ เร็ว เสียงเร็ว เสียงเร็ว สาธุครับผม ลุกขึ้นลุก
สาธุ
สาธุครับผม สาธุ ใส่บาตรเสร็จก็พากันเดินกลับที่คอกเหมือนเดิมครับ
ไปเป็นเด็กวัดแล้ว
น้องดาวไปเป็นเด็กวัดแล้วนะครับ พูดฝั่งนู้นนะ ปะ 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 สาธุครับผม
จากแต่ละคนเบิ่งบ่ได้เลยเปื้อนขี้ดิน
โอ้ย
นั่นเห็นบ่ พี่บัวเขาก็ผูกอยู่นี่
โอ้ย ปะ
บ่ได้เอาโซ่มาแหม บอกเพิ่นเอามา เพิ่นบ่ได้เอามา เพิ่นปฏิกลับไปแม่ขยะตัดหญ้าก่อน
โอ้โห โอ้ พี่บัว พี่บัว พี่บัวแล้ว อย่า มวย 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 มวย
เออ ผมเห็นมัน
โอ้
อันบ่เต็ม เอาไปนำหมู่ก่อนจักคราว เขาออกก่อนลูก เขาออกก่อน
แต่ละคนถือกล้องให้เฮา
ไปอุ้มห้องก็อุ้มห้องได้บ่
ไป ไปจะตามทางเนาะ
โอ้ เอาไปออกก่อน เอาไปก่อนสิห้าง
เอาอีกแล้ว สองสาวเขาหากันเอาอีก
นี่ นี่ เอาละครับนี่
อุ้มบุญน้ำบ่อาบเลยเหรอ
เอาอุ้มบุญน้ำบ่อาบ
ลงไปห้ามนี้อย่างเดียวนะ
เออ ของเขาแต่อยู่เนี่ยเสือเขาปุ๊บหายแล้ววะ
นี่พี่บัวครับ มานี่เว้ย แม่ แม่ มานี่ มานี่ สาธุด้วยครับผม เอา เดี๋ยว มานี่
เบิ่งเด็กๆ เด้อค่ะ มาจากตาใส่บาตรแล้วก็ม่วนอีปุ้ยเด้อค่ะนี่ เบิ่งน้องอุ้มบุญเด้อค่ะนี่
เฮา ดอกไม้เฮาก็ตาบ่ค่ำ
สาวงามมาตะกลาง สกปรกหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ น้ำบ่อาบ
วันนี้เด็กๆ จะมารอต้อนรับ FC ไหมคะ
มาค่ะ
มาค่ะนะ
<laughs> มาค่ะ
ปีใหม่มาค่ะ
เลิศรักก็มาค่ะ
อุ้มบุญมาไหมคะ
อุ้มบุญนึกว่าไม่มา
มิ่งมงคลมาไหมคะ
พี่บัวมาไหมคะ พี่บัวมาไหมคะ สงสัยพี่บัวไม่มา พี่บัวเงียบค่ะ พี่บัวมาต้อนรับ FC ไหมพ่อเสือ พี่บัวจะมาต้อนรับ FC ไหมพ่อเสือ อ๋อ วันนี้พี่บัวจะมานะคะ เมื่อวานพี่บัวติดธุระค่ะ เมื่อวานพี่บัวติดธุระนะคะ มาแล้ว ลูกไส้พี่อ้นเป็นจังซี่ล่ะ น้องไส้พี่อ้นขี้ดื้อคือพี่อ้นเด้อค่ะนี่ โอ้ ขอโทษเด้อค่ะ แม่อ่านไลน์ อ่านคอมเมนต์บ่ได้ค่ะ บ่เห็นหุงค่ะ ตัวหนังสือของพี่อ้นตัวน้อยโพด แม่บ่เห็นหุงเด้อค่ะนี่ โอ้ พ่อเลิศเอาบักนัดมาให้เด็กน้อยกินเด้อค่ะนี่ พี่บัวได้อาบน้ำบ่นี่ พี่บัวก็บ่ได้อาบน้ำคือกันเด้อค่ะนี่ โอ้ พี่บัวหนาวแฮง ไหลละเนาะ
มาผมน้ำอะไรนี่
น้ำวัด เลิศรักน้ำวัด <laughs> เลิศรักเพิ่งวัดเด้อค่ะ น้ำวัดนำ น้ำสวนสัตว์นำเด้อค่ะ เลิศรักนั่น เขตตะ น้ำขาดแคลน ตะเข็บชายแดนว่าซั่น พ่อเสมาน้ำขาดแคลนเด้อค่ะ จ้ะ เดี๋ยวก็ให้พี่อ้นไลฟ์ต่อนะคะ แม่ไม่เห็นตัวหนังสือค่ะ ตัวหนังสือพี่อ้นเล็กมาก แม่จะไปตัดหญ้าก่อนนะคะ ให้พี่อ้นอยู่กับน้องๆ ก่อนค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ นี่คอมเมนต์อะไรบ้างนะครับ โอ้ พี่บัววันนี้ปุ้ยใช่ครับผม คึกแต่เช้าเลยครับ พี่บัวครับ คึกแต่เช้าเลยครับ พี่บัวเราคึกแต่เช้าเลยครับ อุ้มเขากับเพื่อนเลย <laughs> น้ำไม่อาบเลยนะ อายไหม ขนาดเลิศรักอาบวันนี้ดูขาสั่นเลยครับดิ เลิศรักยังขาสั่นเลยครับ
ไม่ ไม่ ก็โจ้ก็เจ็บ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ดูขาสั่นนะครับ ดูขาสั่นนะครับ หนาวนะครับ นี่ดิ คึกคักกันใหญ่ ใช่ครับผม คึกคักกันใหญ่เลยนะครับ โอ้ ผมอาบอยู่แล้ว น่าจะสายๆ นี่แหละครับ ถึงจะอาบอีกครับผม ใช่ครับผม พี่บัวยืนหนึ่งอีกแล้วนะครับ โอ้ ภาพอาจจะสั่นนะครับ มือแข็งหมดแล้วนะครับนี่ ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับชาวช้างทุกคนครับผม อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับผม น้องอุ้มเป็นช้างเผือก <laughs> โอ้ 16 องศาแล้วครับ เริ่มหนาวขึ้น หนาวขึ้นเรื่อยๆ แล้วนะครับ โอ้ แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับผม ยุย อุ้ย เป็นอะไรลูก หึ เลิศรัก เป็นอะไรลูก ที่นี่เหรอครับ ที่นี่ 16 องศานะครับ ในของกินนี่กินอย่างเดียวเลยครับ เลิศรัก
บ่ทันได้ไปเอาแม่ ไปที่ขี่รถไปเอา เอาเต็มปล่อยไปนี่จะเข้ากินแล้ว
<laughs> ขาสั่น <laughs> ขาสั่น ขาสั่นครับ นี่ขาสั่น
แล้วเขาก็จ่ายเงินไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ขี่รถบอกว่ามาเอาแตงหาถุง
ดูขาเลิศรักสั่นนะครับ <laughs> อากาศเย็นครับผม วันนี้อากาศเย็นครับ โอ้ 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 <laughs> เออ เออ ได้ยินเสียงเพื่อนครับนี่ ใช่ครับผม ช้างก็หนาวนะครับ คนก็หนาว กลัวไม่ทันพระนะครับ เมื่อเช้านี้ กลัวไม่ทันพระเลยไม่ได้ปะแป้งนะครับ
เช้าวิ่งเล่นนะครับ ดูถึงพลอยทองเลย
หนาวเยอะเลย ใช่ครับผม หนาวครับ เดี๋ยวแดดก็ออกแล้วนะครับ แดดก็ทยอยทยอยออกมาแล้วนะครับผม แล้วก็ตัดแต่งหางแล้วนะครับ ผมมาผมตกใจเลย อ้าว หางหายไปไหน เนี่ย ได้เลิศลักษณ์ตัดหาง หางยาว ดูแล้ว เอาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มจะทำยุทธหัตถีกันอีกแล้ว เห็นแต่ดากไว้ไว้ ตีตูด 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 <laughs> ต้องจานแห้งๆ นะคนขับรถ <laughs> ก็เลย 10 โมงสายที่มุกดาหารธานี ใช่ครับผม หมุนปุ้ยเลยครับนี่ ปล่อยสาวๆ เขาเดินเที่ยวครับ ส่วนหนุ่มๆ เอามัดไว้นะครับผม ถ้าหนุ่มๆ ไปก็จะ
แม่ขายเป็นตื่นมาต้มมาเต็ง
หมวกไม่ได้ใส่นะครับ เมื่อเช้านี้รีบครับ กลัวไม่ทันพระนะครับ
เหยียบใหม่ค่ะ เจ้ามาสากก็นี่ใหม่เลยเจ้า ต้มบักหอย
โอ้ย หนาวครับผม เวลาก็หนาวนะครับ หนาวทุกเชือกเลย ว่าจะปล่อยให้เลิศลักษณ์วิ่งอ้อมคอกน้องดาวสักสองรอบสามรอบนะ ก็คือน้องเขาทำอะไรกัน อยู่ทั้งวันไหมพี่รัก น่าจะทั้งวันนะครับผม วันนี้รอต้อนรับแม่ FC นะครับ น่าจะทั้งวันนะครับ <laughs> พี่ชายกับน้องชายก็ยืนกินอยู่ด้วยกันนะครับ มาอาบน้ำตัวดำไม่หนาว น้องดาวไม่หนาวเลยครับผม
ห้าวมาก
แต่ละตัวครับตื่นเช้ามาคึกทุกตัวครับ
ไม่ปล่อยห้าวมากนะครับ เดี๋ยวปล่อยดาวไปแจ้ง
น่ะ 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 เออ เดี๋ยวจะเลิศลักษณ์เลยนะประมาณนี้
ตื่นมายามเช้าครับ สองสาววิ่งให้เห็นดี บัว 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 โอ้โห เอฟซีพูดถูกต้องนะครับ เดี๋ยวปล่อยดาวให้ไปสักยันต์ให้นะครับ คืออยู่ครับ ลองไหมครับ ลองไหม
เอาแล้วครับ สองสาววิ่งแล้วครับ
ปล่อยดาวนี่มันอยู่ไม่ได้ ปีใหม่ก็บวช คอกแตกแน่เลย วัวคอกแตก
มาแต่เช้าเลย แก๊งนี้ ใช่ครับ ผมมาใส่บาตรแต่เช้าเลยนะครับ
ปล่อยดาวไม่ได้ครับ ถ้าดาวออกไปสักยันต์ให้
อรุณสวัสดิ์ครับน้องอ้น น้องอรุณสวัสดิ์นะครับ
วัวสักให้ดาวเหรอ
น้องดาวกับพี่เลื่อนตัวจะเท่ากันแล้ว พี่น้องหน้าตาคล้ายกัน ต้องเล็งงาพี่ไว้ก่อน จะไม่หลง
ว่าเรา
เออ อุ้มบุญช้างเผือกตัวเดียวเลยครับนี่
มากเลย แม่ เนี่ย ถ้าปล่อยก็จะประมาณนี้ครับ ดูอุ้มบุญในห้าว
ฮ่องกงตอนนี้ 15 องศา โอ้ 15 องศา ฮ่องกง 15 องศา อยู่ที่ไทย ที่หมู่บ้านช้างอยู่ 16 องศานะครับ สวัสดียามเช้านะครับผม โอ้
ดู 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 ทำอะไรกัน
เป็นช้างเผือกหรือว่า เลิศลักษณ์คึกแล้ว เลิศลักษณ์เริ่มคึกแล้วครับ เลิศลักษณ์
พ่อเอาเลย เอา เอา เอา
<laughs> ช้างป่า เฮ้ยช้างเผือกครับ เป็นช้างเผือกเลยครับปะเลิศลูกปะลูก
ยิ่งแบบยุ่งยากกว่านี้ครับ
เราปล่อยได้รักนี่คึกคึกคึกกระเรื่มเลยครับผมดูครับแค่นี้ครับ เลิศ สวัสดีค่ะแม่แม่ สวัสดีครับผม คึกกันใหญ่เลย เอ้ย นี่ เลิศลักเอ้ยเอ้ยอะไรดาวโอ้ย <laughs> ถึงผู้สาวเบียดด่าถึงผู้สาวเบียด
ก็วันนี้นะครับ
<laughs>
ติดต่อแม่ดาวได้นะครับ 080183182
คึกครับคึกเลิศลักคึกแล้วครับเริ่มคึกแล้วครับ เลิศมานี่มา มาลงมา พี่บัวพี่บัวของเรา เอาละเอาละ เอาละครับนี่ พี่วันครับเลิศลักครับ แล้วบอกว่าโอ้พี่วันพูไก่โพดไม่ได้หยอกกันกับพี่บัวเลย ภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับเพราะว่ามือแข็งหมดแล้วนะครับสั่น ดูสาวดูสาวบุญดูสาวบุญ ได้รักอะไรแล้ว <laughs> โอ้ยผู้สาวนี่ก็ถอยมาเบียดผู้ว่าอยู่เนาะ พระมาแล้วนะครับผมใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับเด็กๆก็ใส่บาตรเสร็จแล้วนะ อะไรอะไรพี่บัวเล่นกับผมเหรอ อรุณสวัสดิ์ค่ะเด็กๆที่สุรินทร์หนาวไหมคะน้อง อยู่นี่ก็หนาวนะครับผม16องศาก็หนาว หนาวมากเลยครับ โอ้ยผู้สาวปีนี้มักเบียดผู้บ่าวอีกทีนะ เอ๊ะ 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 แต่รักถึงผู้สาวแง่แล้วครับ รักถึงผู้สาวแง่แล้วครับ <laughs> ผู้สาวมาเบียดแล้วครับว่าเออ เฮ้ย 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 เฮ้ยเห็นผู้สาวแล่นเห็นผู้สาวแล่นอ้อมคอกอยากแล่นอ้อมคอกน้ำผู้สาวครับ เอ๊ะคึกแล้วเริ่มรักเริ่มคึกแล้ว เริ่มคึกแล้วครับ เออเอาแล้วครับเออ อืด นี่แน่ โอ้ ออกมายังลูก
เออหนุ่มๆเขาแย่ให้แล้วนี่พี่บัวแย่ขาให้แล้วนี่
แดดออกแล้วครับผมแดดออกแล้ว
โอ้
<laughs> ก็เลยเจอสายเสกพี่บัวนะครับ <laughs>
พี่บัวปลุกเสกบัว ดูนะครับ ดูสาวห้าวให้นะครับ
นี่กับน้องชายครับ
อะไรพี่สาวขืนนะครับโอ้โหสาวขืนนะครับ
เอาละ
เออสาวขืนนะครับ
เออเออเออ
ขืน
แม่จะฟ้องได้นี่ลูก
บัวบัวบัว
<laughs>
มาเด้อมาเด้อกลับบ้านเด้อ
คุณแม่ขายไปป่านหรอแม่
ไปไปกลับบ้านมาเร็วกลับบ้านเขาเร็วไปกลับบ้าน
โอ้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 
ไปกลับบ้านเลยจะเห่าแล้วก็เห็นผู้บ่าวประกันเห่า
บอกว่ากันหาเลย
พี่บัวกับเห่าให้อยู่
เออเรือรัก
ตัวนี้หัว
เรือรักเรือรักครับมึงเรือรัก เออเรือรักเอาละ
รักหัวเลยบ่อย
<laughs>
สาว
อย่าทำร้ายพี่บัวลูก
นะครับวิ่งไปวิ่งมา ไปตัดหญ้ากันมา ไปกลับบ้านกลับบ้าน
น้อยน้อยกลับบ้าน
คุณต้องพูดไป ฮะ ไปพร้อมกันโอ้พี่เตรียมกำลังมา
สวัสดีครับ
ดูนะครับเจ้าสาว
สวัสดีตอนเช้าๆครับสวัสดี FC ทุกๆท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดน้องเลิศลักษณ์นะครับ
ใช่ครับลูกง่วงลูกหนีนะครับ ดูใจของพี่ซีนะครับลายตาด้วยดาวแล้วก็พวกนี้ทำอะไรกัน เดินวนไปวนมาให้ดาวดาวดีก็ดีนะครับ
อยากให้ไล่บ่เด้ง
โอ้เจ้าจนตามมือไป
ตำหลงขึ้นมา
โอ้โอ้โอ้พี่บัวพี่บัว
โอ้ตอนนี้ก็ขนเสบียงครับ
ลูกเบรกเบรก
แดงด้วยเยอะแยะเลย
ว้ายผู้ใดล่ะไปลักเปิดอันนี้ โอ้ย
ลูกเปิดเลย พ่อเต็มมาแล้ว พี่ดิวหนาวค่ะหนาวเลยมาใส่หมวก
อ่ะหายคึกแล้วบ่ลูก
เก็บขยะบ้านแล้ว
หายคึกแล้วบ่
โอ้นี่แผนกล้างผลไม้นะคะ
ไม่กินแน่คนนะ กำลังเฮ็ดครับกำลังเฮ็ดกำลังล้างครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู ตอนนี้ครับกำลังจัดเตรียมครับจัดเตรียม
นี่ คึกมากเลยครับลูกชาย ลูกชายเราคึกมากเลยครับ ลูกชายเราคึกมากเลยครับ เออ เออ เออ
กล้วยครับน่ากินมาก
ค่ะ เช้าๆ แบบนี้เลิศลักษณ์ก็จะอารมณ์ดีครับ ในทุกๆ เช้านะครับ งั้นเดี๋ยวผมก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้แม่ๆ FC ได้ดูใหม่นะครับผม สวัสดีครับ